เตรียมพร้อมรับมือแม่น้ำยมล้นตลิ่งในอำเภอบางระกำพลตรีนพดลรอดกลางผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 39 ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่ 39 ได้มอบหมายให้กับพันเอกนพดลวัชรจิตบวรรองเสนาธิการมณฑลฐานบกที่ 39 เสนาธิการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่ 39 ร่วมหารือเกี่ยวกับแนวทางการรับมือค่ะกับเหตุน้ำท่วมที่อำเภอบางระกำกับนายอัครโชคสุวรรณทองในอำเภอบางระกำพร้อมกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ให้พร้อมรองรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมล้นตลิ่งเพื่อพร้อมเผชิญเหตุในการเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นะคะที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมอย่างเต็มกำลัง พร้อมกันนี้ค่ะผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 39 ก็ยังได้นำถุงยางชีพกองทัพบกลงพื้นที่ไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะที่ตำบลชุมแสงสงคราม ในอำเภอบางระกำเปิดเผยว่าได้สั่งการกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มีคลองน้ำไหลผ่านระดมชาวบ้านช่วยกันเก็บผักตบชวาวัชพืชแล้วก็สิ่งกีดขวางทางน้ำต่างๆเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายได้อย่างรวดเร็วไม่ให้เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรบ้านเรือนที่อยู่อาศัย นอกจากนี้ยังแจ้งเตือนชาวบ้านที่มีบ้านเรือนอยู่ริมตลิ่งให้ยกสิ่งของมีค่าไว้ในที่สูงด้วยพร้อมกับเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ